โอ้
สวัสดีทุกช่องค่ะ
สวัสดีครับเจเตียนรถสวัสดี
ครับผม
สวัสดีคนอ้วนจ้า
ครับ โอ้ยเนาะ
ลืมแล้วช่องหยังก่อนล่ะ
มาเขาก็สร้างโอ้
ขุมทรัพย์พญานาค
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์มัก
เอ้ย
ขุมทรัพย์
ขุมทรัพย์นี่แหละ
เนี่ย
พันดังบอกขุมทรัพย์เนี่ย
มาหมองไหนครับ
มันรวย
โอ้ด้วยทรัพย์
อ่ารวยทรัพย์เนาะก็รวยเนาะจ้า
ขุมทรัพย์
ด้วยทรัพย์ด้วยทรัพย์
ซับแน่
มันแปลว่ารวย
ทรัพย์แปลว่ารวยเนาะถ้าใครตามนี่รวยทุกคน
จ้า ขุมทรัพย์พญานาคมื้อนี้พวกเจ้ามาหยังคะ
มากินข้าวปุ้นครับ
เห็นข้าวปุ้นของเจ้ก็ว่าเจ้นี่มี
แซ่บบ่แซ่บบ่
สองจานเราได้นี่ผม
แสบแสบโอ้มาสุมือ
เออ
เลี้ยงดีดีเนาะเจเนาะมาฮอดมาฮอดต้องไปให้อิ่มท้องก่อน
แม่ค่ะเนาะ จ้ากินแล้วค่อยมาคุยกันตัว เนาะ
ตัวเลขเห็นว่าเจเข้าทุกงวด
ค่ะงวดนี้สิเป็นจังไดบุงวดที่สิบเอ็ดแล้วดิ
งวดที่สิบเอ็ดแล้วตี
งวดที่สิบเอ็ดจักสิเป็นจังได
เอา
แต่ว่าฝันดีตลอด
ฟันดีเล่าความฝันก่อนดีวะเนี่ย
ฝันว่าเข้าไปในปราสาทสองคืนติด ฝันแบบนี้หมายถึงว่าเลขจะเข้าไม่ต้องตีเป็นเลข หมายถึงว่าเลขเข้าน่ะสิเข้า เคยฝันจั่งซี้มาตลอดสิบงวด บัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ไปร้อยและล่ะ ไปร้อยอั่น ขอเลขศูนย์ศูนย์นาฬิกาครึ่ง ไปจุดธูปอยู่ต้นนั่นนางกวัก กวักมรกต ออกดอกสี่ดอกหลังเลขออกมาแตะงวดวังหันนี่มาออกดอกหนึ่งมาออกอีกดอกหนึ่งมาออกอีกดอกหนึ่งมาออกอีกดอกหนึ่งเป็นสี่ดอกตอนนี้ก็เลยเมื่อคืนก็เลยไปขอโชคลาภ ก็เลยได้ตัวนี้แหละนี่
ต้นนี้ยังก็ครับ
กวักมรกต มรู้จักบ่อยู่หน้า
กวัก
วักมรกต
ศาลแหม อยู่หน้าศาลแหม
โอ
แม่ฟิวเพิ่นเอามาให้
้
โอ้ครับ
ตั้งแต่สองเดือนแล้ว เพิ่นเอามาน่ะบ่ทันได้ออกดอกฉันก็เอามาดูแลเพิ่นก็เลยออกดอก
กวักมรกต
เพิ่นเอามาให้เพิ่นเอามาถวายศาลน่ะ คนอำเภอสังคมน่ะเนี่ยเนี่ยได้เลข
อืม
โอ้ได้เลขนี้
ได้เลขอีก
นี่เดี๋ยวสิหันมาทางนี้ดอกเอาไว้เทื่อละช่อง
นี่เนี่ย
เอาเธอละช่องก็ได้
เทียละช่องสิ
เดี๋ยวนะตาซ่า
ช้าๆค่ะช้า
ช้าช้าเจ๊ช้าช้าอ่ะ
ศูนย์
ๆห้าหก
ห้า
ก็ได้
อืมเดี๋ยวเขียนว่าโอ้นี่ครับชัดๆเลยนะครับ
อืม
โอ้ศูนย์ห้าหก
หน้ามันจอมันดับกับมือจิ้มไว้
โอ้จอดับ นี่ครับผู้ชมจุดได้ศูนย์
เอางวกมาสักนิดหน่อยหนึ่ง
ห้าหกอ่าศูนย์ห้าหกอ่า
เอางวกมา
จ้าจ้านะโอ้นี่ครับ
รู้จักงวกไหม
จะแม่นหลายงวกเว้ย งวกแล้วสิข้อเคล็ดหรือไม่
ศูนย์ห้าหก
เอางวกก็หันหน้ามาเนี่ย
ข่อยนี่ สิได้เศร้าออกกล่องข้อเคล็ด
ขอเคล็ดโอ้ยวนไปวนมาเนาะ
งวกงวก เอางวกมาก็หันหน้ามาเนี่ย
เอามันดับไป
บ่ทันดับดอก
เอามันดับ
อืม ครับ
ศูนย์ห้าหก
อ่า
นี่คือเลขขอเนาะ
เลขเสียงไทาย
เลขเลขเสียงท้ายนะครับ
เมื่อคืนนี่เจ้ค่ะ
คือเลขเสียงท้ายนะครับเด้อจุดธูปเสียงท้าย
จ้า ศูนย์ศูนย์นาฬิกาครึ่ง
ขึ้น
ผัวนอนหลับก็เอาลอยก็หน้าภูขาว่าซั่นเนาะ
อืม นั่งนี่
อ๋อว่าคำไปบ้านไปใส่ว่ะ
อ๋อ หายเลยบ่ติ
เออ
ไปหาผู้บ่าวเนาะ
แง่งมาทางนี้ด้วย แง่งมาทางนี้ด้วยมาทาง
อ๋อ
ที่ไหน
นี้เนี่ย
เอามาทางพี่แน่อ่ะ
ได้แอบไปขอ
โอ้คือไก่แท้
ตัวเลขเนาะค่ะไปขอตัวเลขนะคะ
โอ้นี่ชัดเจนชัดเจนนะครับ
ก็สิเขียนให้อยู่
โอ้จะเขียนให้อยู่ติ
เดี๋ยวเราเขียนให้มาอยู่
นี่ได้เขียนไว้แล้วว่าว่ามาหลายช่องแล้วนี่ไง
อ่า โอ้อ่า อ่าเอา
อ้าว
เอาแล้วบานี้ของ
อ้
ชัดชัด
แท้ละอ่าชัดเลยนะเอา
าวนะครับ
แดงจึงคืง
แดงจึงครึ่งกันแล้วเอา
คือ แดงจริงครึ่งสิ
แดงจึงครึ่งกันแล้ว อ่ะเจ
ว่าไหนก็เจ๊โยกขึ้นแดงจึงคืง
ไล่เลย อ่ะโอ้ยพอ
คันออกตัวนี้มาเฮ็ดหัวบ้านซอยนี้เด้อพี่น้อง
โอ้
อืม
ออกศูนย์
ปูปูกับว่าท่านได้ปั่นอยู่ปูมุจลิน
ออกศูนย์ห้าหกเห็นบ่
โปรโมทเล่นยังไม่ได้ปั่นนะครับ
จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวปั่นปูมุจลินเฮ็ดตำหนักน้อยอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
เอาหันมาดู
ให้เลขหยังให้เลขอยากได้เงินมาเฮ็
อ่ะ
หันมาทั้งพี่เด้
ดตำหนัก
หันตั้งพี่เนะอ่ะ
เอาอยู่กับบ้านก็ได้
อ๋อ
อยู่กับบ้านกับเมาแตะจกเด้เดี๋ยวนี้
เนี่ย
<laughs> เว้ามวนๆเว้าออก
จกอะไรรถเฮ็ดซ่อมรถ
ซ่อมรถซ่อมรถเราซ่อมรถ
เราสอมรถอยู่เมื่อเช้า
ฮักกันแล้วนี่ซ่อมอยู่ท้องมือจกกับรถเด้
อ๋อเราซ่อมรถนะครับอ่ะ
นะ
เจเล่า ตามเลขเนี่ยเลขเป็นยังไงฟ้าที่มาที่ไปของเลขอ่ะ
เอาจ้ะ ที่ฉันขยายออกมากับเลขเลขที่ขอเมื่อคืนได้ศูนย์ห้าหก
ซ่อมอยู่นี่สองมือ เปลี่ยนไหมบัดตรงลงข้างล่างมันบ่
จ้ะ
มันมันเลี่ยงลงมาสิบ่ศูนย์ห้าหก
เป็นไดที ต้องมือไหมบัด
ครับ
จะกลับมาห้าหกหกห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก
คือสลับไปสลับมา
เออเพราะว่าเดี๋ยวคันคืองวดเก่าหนึ่งสี่บ่ตัดให้นะ
อืม
คันตัดให้แต่หนึ่งสี่บางช่องก็ตัดให้มันบ่เขาก็บ่ถือกับมีเขาบ่ตัด
อืมครับ
ก็เลยตัดให้หมดแล้วบัดนี้เอาตัดให้หมดแล้ว
มีกระบี่ห้าครับ
ตัดให้หมดเลย
อืม
เพิ่นเสร็จภารกิจแล้วครับการได้ทำกติกลับไป
จะไปฝากไผแล้วบัดอืม
แต่ว่าอย่าเฝ้าดันเด้อเสียงซะก่อนเพราะว่ามันยังมีอีกคือเช้าวันหวยออก
หากินของใหม่แล้วครับ
อืม
เพราะว่า หาเลขมันเปลี่ยนฉันก็จะได้ใหม่วันเช้าหวยออกถ้าฝัน
วัน วันที่หนึ่งแม่นบ่ค่ะวันที่หนึ่งเมษาเนาะค่ะ
เออวันที่หนึ่ง จ้า เลขถูกประมาณห้าหกแปดมันไปออกสองห้าหกลอตเตอรี่มันบ่เลขไทย
ค่ะ
แต่ว่าเขาเลขได้เลขฝันเลขเก้าหนึ่งสี่ฝันเนี่ยมันขึ้นก่อนเลขออกนี่คือกันคันบ่ฝันก็คือออกตัวนี้
นี่แหละครับเป็นทีมงานอีสานใต้ครับ
นี่ล่ะ
เฮ็ดจังได๋เนาะวันที่หนึ่งสิได้นำเขาเนาะ
ใต้ตามให้ท่านผู้ชมได้เพิ่นได้เห็น
เอากระโทรมาสิ
ขอเบอร์โทรบ่
นี่จะ
เจ๊ตังฉลาดไหม
เออ
ฉันเอาโทรศัพท์เจ๊ตังโทรศัพท์ว่าง
ทีมงานอีสานใต้
เออ
ไว้โทรมาหาฉันฉันจะคุยในคลิป
อืม
เจ๊ตังอยู่กาฬสินธุ์ยังตัดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
สุรินทร์บุรีรัมย์
อืม
พวกเจ้าสลาดโทรมาทำไมนี่
เนาะ
ฉันจะบอกเอง
อ๋อโทรก็
อืม
อืมบอกเลยใช่ไหม
เออเจ๊ตังแล้วโทษเจ๊ไม่ได้ไปหาดิมันสั่นแล้วว่าโทรมาฉันก็บอกบ้านเลขที่เด้อหนึ่งเก้าหนึ่งตัดคันฟันได้เก้าหนึ่งสี่กับหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ฉันบอกเราเราได้เบิด ทีมงานเรานั่น
เบอร์โทรเหรอครับเบอร์โทรเหรอ
อ่า
สอพระโชค
อ๋อ
กันยังว่าฝันว่าเขาไปในปราสาทสองคืนติดมีเด็กหน่อยไม่ยิ่งสองคน พาเขาไปในปราสาทสองคืนติดเลย เด็กน้อยสองคนฝัน
ฝันว่าเขาในปราสาทบ่ครับ
จ้ากันฝันแบบนี้เลขเขา
สองฝันสองคนซ้อนบ่ ฝันแบบเดียวกัน
คืนหนึ่ง จ้าฝันสองเทีย
ก็มีแต่ฟันทั้งที่ละเลขเข้าคงวัดก็ได้
ฝันเข้าไปในปราสาทตลอดขันฝันแบบนี้เลขฉันเข้าตลอดนะ
อ๋อ
ถ้าฝันว่าเขาป้าซ่านี่เลขเขาเลย
เลขเข้าจ้า แล้วก็เอ่ยฝันเห็นหมู่เก่าเลขสิตกเก่าอยู่ที่งวดนี้ฝันเห็นหมู่เก่าอีกแล้วงวดก่อนก็ฝันเห็นหมู่เก่าสองคืนติดก็ออกสิบเก้าเนาะงวดนี้ก็ฝันเห็นเพื่อนเก่าอีกแล้วจักสิเก่าใดเด้อบาทนี่
อืม
เก่าใดเด้อบาทนี่เจ้าว่า
เลขตัวเก่า
แต่ว่ารถที่ยึดเกือบขึ้นมาเขาส่งบ่ได้หันห้าศูนย์สามเจ็ดพะนะ
สามเจ็ดห้าศูนย์สามเจ็ด
เลขตัวเก่าอีกแล้วห้าศูนย์สาม
สามเจ็ดบ่ค่ะ
อืม
เจ็ด
เจ็ดสามสามเจ็ดบ่ค่ะ
เออ มันจังใด
ตัวเก้าเก้าหนึ่ง
ออกแล้วงวดงวดที่แล้วฉันก็ฝันเห็นเพื่อนเก่าเอ้ยรถที่ฝันว่ามันหายน่ะพ่อวิวน่ะสี่หนึ่งสามสองว่างวดนี้คือดังแต่สิบ่ออกงวดนี้บ่
เลขอย่างครับ
สี่หนึ่งสามสองฝันว่ารถหายน่ะฝันว่ารถหายสองคืนติดงวดที่แล้วมันบ่ออกมันสิบ่มาออกงวดนี้บ่
สามสอง โอ
สี่หนึ่ง้สามสอง คือดังแต่เลขสี่หนึ่งกับสามสองงวดนี้สิบ่ออก
สี่หนึ่งสามสอง สามสอง
แต่ว่าเลขเลขอันนี้ บ่แน่ เลขสันบ่คือหมู่นี่ล่ะมันมักออกนะนี่แหละซุ่มเฮือๆดังๆเซิ้นซื้อรถ เซิ้นซื้อรถซุ่มดังๆนะ
อันนี้เอาอยู่ต้น
ต้นกวักมรกต
กวักมรกตเมื่อคืนนี่ตอนเวลา
ตีหนึ่งครึ่งโอ้ศูนย์ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาที
ตีหนึ่ง
หกทุ่ม
อืมเออมันเป็นวันอื่นแล้วเป็น
ห้าสิบ
ครับ
วันพระแล้ว
ก็ตรงตรงกับเลขธูปตัวนะครับแม่นบ่
จ้ะ
เป็นเลขมงคล
เลขมงคลขอในช่วงเวลา
กวักมรกต
อืม
เที่ยงคืน
นี่สำคัญนะ
เที่ยงคืนกว่า
ห้าสิบนาที
จ้ะ
จุดธูปได้ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก กลับไปกลับมาเอาเนาะ
กวักมรกตออกดอกสี่ดอกในงวดนี้งวดที่แล้วบ่ทันได้ออกพอหลังจากเลขออกมาได้สองมื้อกวักมรกตออกดอกสี่ดอก ออกเรียงกันมาดอกหนึ่งบานแล้วก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆสี่ดอกตอนนี้
มันมีขั้นของเลยตัวมีคาถาขั้นของอยู่
บานบานหมดทุกดอกแล้วบ่ครับ
ท่อง ฮะ
บานทุกดอกนะ
อันดอกดอกซุ่มสามดอกนั่นบานแล้วดอกที่สี่หันพ่นออกมาแล้ว นั่นแหละเพิ่นว่ามันจะมีโชคก็เลยไปท่องคาถาขอโชคลาภเมื่อคืนนี่แหละก็เลยเอาธูปไปจุดได้ตัวนี้ล่ะ
กระทาจังไดเจ ท่องให้ฟังเลยบอกกระถาเนี่ย
เนี่ย
เป็นความลับ
นี่เด้เอาสมุดมาเนี่ยเพิ่งหัดท่องแต่ว่าอันอื่นท่องได้แล้วแต่ว่าคาถานี่มันยาวเลยท่องบ่ทันได้ต้องเบิ่งในสมุด
<coughs> อืม ต้องหัน อันที่ อันที่ท่องได้ได้อยู่บ่
อยู่ในสมุดนี่
อ๋อ อยากฟังเสียงเจท่องนะมันจะเพราะขนาดไหน
โอ้ย บางคาถามันยาวก็ต้องดูหนังสือ
เอาสั้นๆเนี่ยบ่มีบ่สั้นๆอ่าอ่าเจท่องได้เป็นบ่
คาถาสั้นๆมีแต่คาถาเงินล้านกับคาถาเมตตามหานิยม
เจท่องได้บ่ท่องให้ฟังหน่อย
ท่องได้แล้วเนาะ
เงินล้านเงินล้านเงินล้านเจ๊มาเจ๊
อ่าเงินล้านนะเจท่องลองเงินล้านเอา
เอาเงินล้านจะอัน
คาถาเรียกเงินคาถาเรียกเงินแหม
เอาเงินล้าน
อ่าเจเจเรียกมาเผื่อคนชมอยู่จะได้เงินทองไหลมาเทมาอ่ะท่องให้
เอาแต่อันหนึ่ง
โอ้เรียกเรียกเดี๋ยวสิ
ฟังหน่อย ท่อง
เดี๋ยวกัน
ต้องใส่คลิปนี่
ตั้ง
ท่องใส่
นะ
นะโมสามจบ
คลิปเลยนะ เจก็ตั้งเลยอ่ะ
แล้วก็เรียกเงินท่องท่องตอนที่อัน ตั้งเทียหลังสวดมนต์แล้วฉันก็ท่องเทียตื่นขึ้นสิออกไปหันมานี่ฉันก็ท่องสินะ นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะสุวรรณังวาระชะตังวามะนีวาทะนังวาพีชังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัจฉยะอิติมีมานะมามิหังตอนนี้ตัวหลายๆจบก็ได้
โอ
อันนี้คาถาเรียกเงินล้าน
้
เรียกแล้วก็คาถาเมตตามหานิยมฉันท่องประจำเวลาฉันไปหันมานี่
บ่ค่ะ
โอ้ยมีคนรักคนหลง
อยาก อยากฟังอยู่บ่
ฟังอยู่แล้ว
มันสั่นๆตั้งนะโมสามจบคือกันท่องหลายๆจบก็ได้แล้วแต่ <laughs> เอานอนลงก็ได้
อืม
<laughs> นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ
อ่า
หลายๆจบ
ค่ะ สรุปเนาะค่ะเจค่ะ
ค่ะ
สรุปเลขเลขในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่ตัวใดก่อนค่ะ
อืม
ขอยกอีกรอบหนึงได้ปะค่ะ
โอ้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 
อยากเห็นตัวสีแดงจึ้งครึ่งนะคะ
<laughs> แดงจึ้งครึ่งสิ
อืมแดงเชียงคืงอ่ะ
อยู่หน้าได้ว่าแดงจึ้งครึ่งนี่เด้ยเบียแดงจึ้งครึ่งเห็นแล้ว
ค่ะนี่ค่ะนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมแคปได้แคปนะคะ
เอามาเอานี่เอามากล้องแรกเนี่ย ซาซาเจซาซาอ๋อครับ
คนละห้าวิหนึ่ง
คนละห้าวิ
คนละห้าวิ
สอง
อืม
สาม สี่ ห้า
มันจะมันมาจำ
หมดเวลา
อ่า
มาจำกัดเพราะมาฉีดไฟใช่เนาะ
เอากระทายเอาน้ำกัน
แค
เอาผู้ละ
นี่ละ
ปเด้
เดี๋ยวนับ
ชั่วโมงก็ได้
อค่ะ
นับก่อน
เด้อ
แคปแคป แคปหน้าจอนะคะ
อัด แคปหน้าจอไว้
แคปได้แค
เอาแคปหน้าจอ
ดูเด้อคุณผู้ชมนะครับ
ปเด้อค่ะ
ไว้เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
แคบ
ทางนี้นานหน่อยทางนี้เพราะว่าสุดท้ายเขา
เอาหลายๆรอบก็ได้
สาธุสาธุชัดชัดเพื่อ
เพื่อ เอฟซี
เอฟ ซี เนาะ
อย่าลืมมาเฮ็ดหัวซอยข่อยเด้อไลหนึ่ง
ศูนย์ หกห้านะครับศูนย์หก
ค่ะ
สาธุ
ห้า
คันเขาสามตัวสอง
สาคันเข่าเนี่ย
เออ
ตัวเนี่ยโอ้ย
มาจับเอานะครับผมตัดเอานะครับ
อีดคนละก้อน
ค่ะ
ก็ขอให้ตัดเอาครับ
ปูนคนละสอบก็ได้
ห้าศูนย์หกศูนย์หกห้านะครับ
สร้างเพื่อปู่เนาะปู่ปู่ปู่อย่างที่สร้าง
ครับตัวเลขของ
เฮ็ดตำหนัก
ตอน
เจ๊เต้นรถนะครับ
ปูมุจลิน
ปู่มุจลินนะครับ
ค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน
สาธุสาธุนะครับ
เฮ็ดตำหนักปู
นี่แหละครับ
ศูนย์หก
และกับ
คุณผู้ชม
ห้า
ผ้าปางนาคปกผ้าประจำวันเกิด
สามห้าศูนย์หกหกห้าครับ
ของฉันฉันน่ะราศีธนูเด้อ วันเสาร์ฉันเกิดวันเสาร์
จ้ะ สาธุสาธุเด้อ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
วันเสาร์
ปู่ที่ศาลนะครับคุณผู้ชมนะครับก่อนที่จะจบ ไอ้ยังเจ๊ว่าอะไรนะ
โอ้นั่นกูเอาเจ้าอีหยังก่อนผู้ใดถือลายกับมหาเจได้เด้ออยู่บ้านหนองย่างพรพิบูลอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีหมู่สี่เด้อบ้านดงยางพรพิบูล
ค่ะ ค่ะ
มาได้มาได้มาเที่ยว
เบอร์โทรครับเจ๊
มันมีหลายเครื่องเอาเครื่องเดียวเนาะ
เอาเครื่องเดียวครับ
ค่ะ
เอาเครื่องที่เจใส่ไล่อยู่นี่ล่ะศูนย์แปดสาม สามศูนย์หก สองห้าสามหนึ่งโทรมาเล่นได้เลยจ้าโทรมาขอเลขก็ได้
อีกซานะครับซาซาครับซาซา
ศูนย์แปดสาม สามศูนย์หก สองห้าสามหนึ่ง
ครับคุณผู้ชมเราก็ตามไปดูสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูต้นต้นอะไรนะครับต้นเมื่อกี้นี้ ต้นที่ออกดอก
กวัก กวักมรกต
กวางมรกตอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวไปดูกัน กวางมรกตที่เจ๊บอกว่าไปจุดธูปตอนตีหนึ่งนะครับเที่ยงคืนนะครับตอนตีหนึ่งแล้วก็จะได้เป็นตัวเลข ครับไหนฮะตัวไหนฮะ สาธุสาธุไหน
ตัวนี้เป็น
โอ้ต้นนี้เนาะครับ
กวักมรกตนะครับเป็น
ฝักมรกตบอกโอ้
ที่ออกดอกเนี่ยครับเห็นไหม
อืมนี่เนี่ย
ที่กำลังจะออกเนี่ย
ครับโอ้นี่ขันออกดอกจะมีโชคมันบ่
แม่ ครับ
เจ
เป็น ผลไม้ หรือเป็นไอ้ต้นไม้ ที่มงคลยิ่ง
อ๋อ
คือกวักมรกต
ออกดอกเนาะ
ครับ
นี่ดอกเพิ่นจังสี่บ่
ครับดอกตัวนั้นบานแล้วตัวนี้ยัง
อืม
ยังจะออกเนี่ย
อืม
ตัวนั้นบานแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็ออก
นี่อ่ะ
นี่ก็เป็น
ออกดอกจริงตัวนี้
กวักมรกตนะครับคนเดียวออกดอกให้
ปังมรกตเนาะ คันออกดอกก็ให้โชคให้ลาบมันบอกโอ
แม่นให้โชคให้ลาภเพิ่นมีคาถาขออยู่แล้วไอ้
้สาธุ มีคาถาขอเนาะ
แต่ เวลาเป็นไม้มงไม้มงคลนี่เพิ่นมีคาถาขออยู่แล้วเพิ่นจุด
เลข เพิ่นจุดได้เลขอย่างเนาะลืมกี่ลืมละ
ห้วย
อยู่ในคลิปแหละคุณผู้ชมเด้อ
แม่นอยู่ในคลิปนั่นล่ะ
ย้อนเอาเด้อย้อนฟังเอาเด้อนะครับแอดไม่ได้จด
ครับ
สาธุเด้อนี่ปู่นะครับ ตอนนี้ ครับ ปู
ใช้ใช้มงคล
ปูชัยมงคลนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับขอสวัสดีครับ
พญานาค ครับนะครับพญานาคนะครับ
เพราะว่ามันสิเกินสิบห้านาทีตัดบ่เป็น
นะสี่ทิศนะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาขอให้เฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม